หมายถึง ทักษะการตัดสินใจที่จะนำไปสู่พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของบุคคล โดยมีการประเมินทางเลือก และผลจากการตัดสินใจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับบุคคลนั้น ทักษะการแก้ไขปัญหาต้องทำหลังจากใช้ทักษะการตัดสินใจ โดยใช้เหตุผลและสติในการแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบแทนการใช้อารมณ์ เพื่อให้ปัญหาคลี่คลายไปในทิศทางที่ถูกต้อง ขั้นตอนการตัดสินใจ 1. กำหนดหรือระบุปัญหา 2. รวบรวมข้อมูลเป็นประโยชน์เพื่อตัดสินใจ 3. หาทางเลือกว่ามีอยู่กี่ทาง 4. หาข้อดี ข้อเสียของแต่ละทางเลือก 5. ตัดสินใจเลือกทางที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากความรู้ เจตคติ และค่านิยมจากประสบการณ์ที่มีอยู่ 6. ประเมินจากการตัดสินใจว่าตัดสินใจถูกหรือผิด เกิดผลดี ยกตัวอย่างการใช้ทักษะ โอ๊ตชวนตุ๊กตาไปดูหนังรอบดึกสองคน ตุ๊กตากำลังตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไป ถ้าตัดสินใจไป ข้อดี ดูหนังสนุก ข้อเสีย กลับบ้านดึก โดนพ่อแม่ดุ เสี่ยงต่ออันตรายทางเพศ ไม่ได้อ่านหนังสือ ถ้าตัดสินใจไม่ไป ข้อดี ได้อ่านหนังสือทำการบ้าน พ่อแม่สบายใจ ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่างๆ ข้อเสีย โอ๊ตอาจจะโกรธ ตุ๊กตาตัดสินใจไม่ไปดูหนังกับโอ๊ต โดยให้เหตุผลว่าต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบ คำถามชวนคิด เราจะทำอย่างไร หากเพื่อนชายชวนไปติวหนังสือหลังเลิกเรียนที่บ้านของเขา